อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเสร็จเร็ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยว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 ตาย ไอ้ครับ เอาทำไปก่อนทำไปก่อน เอ้ยเอ้ยอุ้ยโอ้ย เจ็บตรงนี้อย่าพูดที่อะไร แป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหรอ เล่นแม่เขา เฮ้ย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  มันแทนข้างหลัง มันแทนข้างหลังข้าละเฮ้ยเหรอ อย่า มือมือ มือมือมือ โอ้ นี่นี่เล่เล่เลยนี่มือมือเล่ไม่ดีเลยนี่เฮ้ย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 โอ้ หมาตัวนี้มันมีพิษ โอ้ย ไม่เล่นเรา ไม่เล่นเรา เล่กันไม่เร็ว ล้างแผลก่อน เล่นไอ้ทองเอกมานทุกที่เลยเรื่องน้ำเกลือทุกที่ นี่ดีนะที่ว่ามันไม่ข้าวมันแก่ลอกไม่ใจก็ของกิน มันแก่ลอกลอกนี่ทองเอกเล่นี่นี่เล่นี่เออพ้นงานอียาลำคาญ มาได้ละครั้งเรื่องน้ำเกลือทุกที่ เรื่องตัวกันนี่นี่อืมเล่เล่มั้ง ลงทำนายเจียมเจียม ก็โทษไหมก็ก็โทษจากมือก็โทษจากมือ จากมือก่อนก็โทษอืมไม่ก็โทษกันแล้วก็โทษจากมือ อืมเอ๊ะ จับมือเดียวจับมือเดียว อืม นี่นะเป็นสิ่งที่ว่าคาดไม่ได้เลย น้ำเกลือ คนจะเข้ามุ้ง รำคาญนี่ไม่ได้แล้ว เอาไปทางนี้พ่อกลับบ้านไปเลยไป ไปเลยไปไปโอ้ ไม่ทันไปพ่อนี่นะครับควรมีติดบ้านไว้ เลยทำหน้าพ่อไม่เล่นแล้วกลับบ้านไปนี้เลย กลับบ้านไปนี้เลยไปนี้เลยไป ก่อน อืม